ต้อนรับฮาโลวีนไฮโซเซนจับน้องมาริน แปลงโฉมน่ารักน่าเอ็นดูมาก เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อป้ายแดงเห่อลูกแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับเซนต์ ธราภุช คูหาเปรมกิจ สามีสุดหล่อของนางเอกวิกสามพระรามสี่ มิว นิษฐา เพราะหลังจากมีลูกสาวน้องมาริน เข้ามาเติมเต็มก็ทำให้บ้านคูหาเปรมกิจ ไม่เคยเงียบเหงาอีกต่อไป จนมาในวันนี้ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งเดือน น้องมารินก็เติบโตพัฒนาการสมวัย นับวันยิ่งฉายแววเหมือนไปทางคุณพ่อสมด และล่าสุดไฮโซเซนก็ได้เปิดภาพน่ารักของลูกสาวที่แปลงโฉมด้วยดอกอัญชันพร้อมข้อความระบุว่า ซ้อมฮาโลวีนป๊าป๊าก็เลยให้มาริน cover เป็นยักษ์วัดโพธิ์ คิ้วอัญชันของน้อง งานนี้คุณแม่มิวเห็นแล้วอดคอมเมนต์ไม่ได้เลยว่า หนูโดนอีกแล้ว ในขณะที่คุณยายปูเห็นภาพหลานสาวแล้วรีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีเลยว่า ใครวาดคิ้วมารินคะ ถ้ามันขึ้นทรงนี้ทำไง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ